สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoojaJuby นะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ราชบุรีค่ะ ไปที่โรงแรมราชาบุระนะคะ ที่เราไปโรงแรมราชาบุระกันเนี่ย เพราะว่ามีข่าวดีจะบอกค่ะ คือเพื่อนของจูบี้นะคะ จะแต่งงานค่ะ เป็นคนแรกของกลุ่มมหาลัยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงนครปฐมแล้วนะคะ จากที่เราแบบอ้อมเมืองกันมามากมาย เราจะไปวนรอบพระปฐมเจดีย์กันไปเลย ค่ะเราก็กำลังเดินไปที่ร้านในชัวนะคะ เป็นร้านข้าวหมูแดงตรงข้ามพระปฐมเจดีย์เนาะ โอเค ค่ะร้านในชัวนะคะ จะอยู่ซอย3ตลาดล่างเนาะ ค่ะแล้วก็มาถึงราชบุรีกันแล้วนะคะ ตอนเย็นนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดสนามหญ้านะคะ ที่มีหอนาฬิกาประจำเมืองราชบุรีเนาะว่ามีอาหารอะไรอร่อยๆบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดสดสนามหญ้าแล้วนะคะ ตลาดสดสนามหญ้าตั้งอยู่บนพิกัดที่ 382 ถนนอมรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดเงียบ <laughs> อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นทริปที่แบบว่า mini road trip นะคะ พาพ่อเที่ยวค่ะ ก็
พาพ่อเที่ยวค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอาหารอะไรอร่อยๆบ้างนะคะ ที่ดูในรีวิวมาเนี่ยก็จะมีร้านข้าวต้มเฮียฮ้อร้านขนมโตเกียวคุณหนู เคส เครปมั้งเครปใช่ไหมเครปอิ่มเอมนะคะแล้วก็จะเป็นพวก หอยทอดแล้วก็ใดๆเดี๋ยวไปดูกัน คือจุดสังเกตของตลาดสนามหญ้าเนี่ยก็คือจะมีหอนาฬิกานะคะ เป็นหอนาฬิกาสีเหลืองๆแบบเด่นมาก แล้วก็จะติดแม่น้ำแม่กลองด้วยค่ะ ก็จะเป็นแบบลานสำหรับให้วิ่งอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเราเคยมาราชบุรีหลายครั้งแล้วแหละ แต่เราเพิ่งรู้ว่า ไอสนามไอไม่ใช่สิตลาดสนามหญ้าเนี่ย ติดกับพิพิธภัณฑ์ของอำเภอราชบุรีนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์แบบพวกแสดงของเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แขวง ศาลแขวงนะคะนี่ไงอยู่ข้างๆศาลแขวงอะค่ะ ถนนวิชิตสงครามใช่ปะใช่ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะเห็นแบบแม่น้ำแม่กลองเนาะ คือหอนาฬิกาสีเหลืองที่เป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของตลาดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาถึงเนี่ยก็จะเห็นหอนาฬิกานี้ก่อน เดี๋ยวเราจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปร้านแรกนะคะ เป็นร้านเฮียฮอค่ะ เป็นร้านข้าวต้มประจำตลาดนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก ต้องไปดูว่าอร่อยแค่ไหนแล้วนะคะ นี่คือร้าน ซุยหอเฮียโตนะคะ เราเรียกว่าร้านเฮียฮอเนาะ ซุยหอเฮียโต ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอะไรนะ เราเรียกว่าร้านเฮียฮอตลอด ซึ่งเขาไม่ได้ชื่อร้านเฮียฮอทุกคนเขาชื่อร้านเฮียโตข้าวต้มซุยฮอร้านเฮียโตข้าวต้มซุยฮอเนาะคือแบบไม่ใช่ร้านเฮียฮอคือแบบอ่านมารวบคำเป็นร้านเฮียฮอค่ะ ก็คือเมนูที่เราสั่งวันนี้เราก็จะสั่งเขาบอกว่ายำปลาสลิดอร่อย แล้วเราก็สั่งผัดกุ้ยช่ายขาวเนาะแล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูสับอะค่ะ เป็นรายการแนะนำก็คือถ้าแบบเพื่อนๆมาใช่ปะมันก็จะมีรายการตามผังข้างหลังเลยแบบเยอะมากให้แบบได้เลือกรับประทานกันนะคะ ก็คืออร่อยเลยอ่ะแบบ ปลาสลิดแบบดีมาก ดีอ่ะ
ทอดจนกรอบอะ
ทอดแบบปลาสลิดเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ คือแบบกรอบๆอ่ะ กรอบๆแบบเนี้ยแล้วก็แบบ ดีอ่ะกินไปแล้วแบบไม่หืนด้วยไม่หืนน้ำมันแล้วก็กรอบอร่อย ดีเลย ปลาสลิดคือกรอบแบบคือดีแบบเนี้ยเลยอ่ะ ดีมาก ชอบให้ผ่านให้ผ่าน คือตอนนี้กำลังตามหาร้านแบบปังก้อนทองหรือว่า ร้านโตเกียวคุณหนูอยู่นะคะเดี๋ยวสักพักแป๊บนึงไปเราก็มาอยู่ร้านขนมปังก้อนทองนะคะ ก็จะมี ไส้ให้เลือก ตามนี้เนาะ แล้วก็มี นี่ค่ะเบอร์โทรศัพท์ เนี่ยมีไส้ตามนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้ขนมปังก้อนทองมาแล้วนะคะส่วนอีก2ร้านคือ ร้านโตเกียวกับร้านเครปเนาะคือเราเห็นว่าเขาปิดไปตอนเย็นนะคะก็เลยไม่สามารถซื้อได้ก็ได้มาแค่นี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง คือขนมปังก้อนทอง เป็นอย่างงี้ เลิศดูดี ก็เดี๋ยวมาเดินย่อยริมอันเนี้ยเขาเรียกอะไรอะ แบงค์อะ ตลิ่งริมตลิ่ง
เขื่อน
ไม่ใช่มันคือ
เขาเรียกเขื่อนกันดิน
ริมเขื่อนกันดินตรงนี้เมืองโอ่งเมืองโอ่ง
เขื่อนรัฐอะไรเนี่ยปลา
มาแบบเดินย่อยก่อนกินขนมปังก้อนทองนะคะข้างหลังก็หอนาฬิกาอย่างนี้เห็นไหมพวกอย่างนี้โอเค
นี่มาขาย
วิวสวยมากเลยแบบ มีมะพร้าวเดี๋ยวจะแบบ
ไอ้เนี่ยมันปาล์มเนื้อไอ้ปาล์ม
ซูมกล้องไปที่ ซูม ปาล์มลุงบอกว่าปาล์ม
อืม
ซูมกล้องไป
อืม
ที่ต้นไม้ริมคลองนะอยากให้แบบเห็นจริงๆว่าบรรยากาศดี